สาระหาได้ไหมเอ่ย
กำลังหาอยู่นี่ไง
อย่าคุณพี่ คุณพี่
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวนี้เลยอย่าขัดขืนอย่าขัดขืนอย่าขัดขืน
ทำไมผ้าคาดเอวของคุณพ่อ เหมือนสบายของคุณแม่ แล้ว ทำไมสบายของคุณแม่เหมือนกับผ้า
แม่ปราง
พอลิฟต์มา
พี่ฤทธิ์มาแล้ว
ลงมานั่ง
ไปช้อปปิ้งกันเดี๋ยวนี้เลย
อืม ไปกันไป
ทำไมวันนี้สบายของคุณแม่ดูแปลกๆอ่ะ
อืม ขำอะไรวะนางปีกหืม อืม อืม นางผินนางแย้ม เองนี่ก็นะ
มาว่ะเราอ่ะ
แถมแถม
ไปนู่นด้วยไปนู่นนู่น
อันนั้นข้าไม่รู้จักชื่อมัน อืม
อ๋อต้องต้องเรียกชื่อ
นางนีนางนี่
พี่โป๊ปตั้งให้หน่อยค่ะยังไม่มีชื่อเลย ฮะ บอกหนูแบบให้ฟังว่า ชื่อเอก
แล้วแกล้งอันเนี้ยแกล้งแกล้ง แล้วก็ไปคว้าเขาทีเนี้ยลงคู่
แล้วก็พอพอแกล้ง
แกล้งแกล้งแกล้ง
ปล่อยแกล้งปล่อยก่อนทีนึง
เออ
นี้
ใช่
น้องขนาดซ้าย
ใช่ครับเป็นกระจก
เฮ้ยของครู ของครู ไหว้เลยได้ราบรื่น
ไหว้ดาบเหรอ
ไหว้ดาบ เก้าสิบยกรำ
อันเนี้ยปึ้งลง
หยุด ดาบมันยกขึ้นมา
โอ้ยอย่าไปหัวเราะเขา เสียระบบ
ออกแล้วครับ
ข้างข้างข้างอะไรขึ้นบ้างฟันคนคิดก่อน
อันนี้ก่อนใช่ไหมใช่แล้วก็ไปอย่างนี้
ดู ต่อไปท่านี้
ยกเฉยๆครับผม
เราเปลี่ยนไปเรียนอย่างอื่นได้ไหม
อาจารย์ถ้าจนอาจารย์จะสอนจริงแล้วเนี่ย
สอนเปลี่ยนแล้วนะข้างนี้ให้เราแล้วมาสอนมาสอนที่นี่